อันนี้จะเป็นคำถามที่น้องคนหนึ่งเคยถามมาแล้วแบบถามซ้ำมาบ่อยมาก พี่แขมรใส่กางเกงในเบอร์อะไรป๊าดคือแบบแขมรจะบอกว่า สวัสดีแม่เอาบางพลปฏิซิมนะคะกลับมาพบกับแขมรอีกแล้วเนาะวันนี้แขมรจะมาในหัวข้อ 50 facts about me เนาะจะได้รู้จักกันดีขึ้นนั่นเองแขมรก็คือทำคลิปขึ้นมาเพราะว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆขอมานั่นเอง มาเริ่มต้นกันเลยเนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแขมรถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมาเนาะอย่าง Kamerrinter ก็คือจะเป็นชื่อที่แขมรเริ่มต้นใช้หลังจากที่มาทำ YouTube นั่นเองแขมรก็คือจะออกมาหน้ากล้องแบบนี้แล้วแบบเป็นคนเขมรเวลาพูดไทยมันจะตกเขมรก็เลย งั้นก็ใช้เป็นเขมรหรือว่าแขมรไปเลยอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยสรุปว่าได้เป็น Kamerrinter ตั้งแต่มาทำ YouTube นั่นเองแต่ว่าชื่อจริงๆก็จะเป็นชื่อนัทเนาะนามสกุลสร้อยทองยุทธนั่นเองค่ะ เกิดวันไหนก็คือแขมรเกิดวันที่ 28 กันยา 1979 ปีคศเนาะเพื่อนๆลองไปไล่ดูก็คืออายุ 39 ปีนั่นเองก็คือถ้าครบ 40 ปีเมื่อไหร่ค่อยเปลี่ยนสรรพนามเป็นป้าแขมรสูงที่155 คือเตี้ยมากเตี้ยไม่พอแล้วแบบอาจจะบอกว่าตอนนี้น้ำหนักเนาะ59 จะ 60 แล้วจะบอกว่าอ้วนมากคือกลิ้งได้คือเห็นแค่ช่วงบนมันจะรู้สึกว่า ธรรมดาคือแต่ว่าถ้าเห็นช่วงล่างป๊าดคือแน่นมากเนาะตอนเข้าวงการหรือว่าตอนที่มาเริ่มต้นทำ YouTube 49 ขึ้นมา 10 โลเองแม่ก็คือมีพี่น้องทั้งหมด 4 คนแม่เป็นคนที่สวยที่สุด ในบ้านรองจากแม่เนาะเพราะว่าที่เหลือก็คือจะเป็นพี่น้องผู้ชายหมดเลยเป็นมีพี่ชายคนหนึ่งแล้วก็น้องชายอีก2คนแล้วก็ทุกคนก็คือโตกันหมดแล้วแม่ก็คือเป็นคนไทยมาจากจังหวัดสุรินทร์จะมีแค่ไม่กี่จังหวัดที่พูดภาษาเขมรก็จะมี สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษแล้วก็บางอำเภอของสระแก้วเนาะถ้าแขมรจำผิดพลาดเพื่อนๆเม้นให้แขมรด้วยละกันเนาะจบสาขาบริหารธุรกิจนั่นเองก็คือเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจมาแล้วก็อย่างสมัยเรียนเนาะแขมรก็คือตั้งแต่เด็กเลยนะก็คือจะทำงานด้วยเรียนด้วยตลอดตั้งแต่ประถมเลยแขมรก็คือไปรับจ้างขนฟางรับจ้างดำนาเกี่ยวข้าวคือทำมาหมดพอค่อยๆโตทำงานก่อสร้างเอ่ยไปรับจ้างห่อของขวัญคือทุกอย่างที่ขวางหน้าแขมรจะบอกว่าทำมาเกือบทุกอย่างแล้วนั่นเองเนาะก็คือทำงานด้วยเรียนไปด้วยในระดับปริญญาตรีแขมรก็คือจบที่ราชภัฏสวนสุนันทาแขมรก็คือทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ไปเรียนช่วงเสาร์อาทิตย์นั่นเองแขมรทำงานอะไรอยู่เนาะแขมรก็คือเพิ่งลาออกจากร้านอาหารฝรั่งได้ประมาณ อาทิตย์ที่ 2 เองนะ แล้วก็แขมคือมาลุยงาน YouTube เต็มตัว แต่ว่าเต็มตัวทั้งนี้ทั้งนั้นแขมก็คือต้องทำอะไรนะทำพวก greenhouse อะไรอย่างงี้ด้วย หลักๆชอบกินอะไรก็จะเป็นพวกส้มตำก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวปีกไก่ตุ๋นตีนไก่ตุ๋นจะชอบมาก แล้วก็ส้มตำต้องกลับไปกินที่บ้านเราเนาะเพราะว่าตำเองไม่ค่อยอร่อย พวกขนมเป็นคนที่แบบชอบเค้ก คือไม่ใช่เค้กธรรมดาต้องเป็นเค้กครีม อันนี้ก็เลยมีเป็นคลิปมาให้เพื่อนๆดูเยอะมากที่แขมแบบรวมเมนูเค้กมาเยอะมาก ชอบวาดรูปชอบขีดเขียนอะไรอย่างงี้ คือแบบชอบประดิษฐ์อะชอบพวกนี้มาก แต่จุดเปลี่ยนเนาะก็คือประมาณป.3 หรือว่าป.4 ที่โรงเรียนเขาส่งไปประกวดแล้วไม่ได้รับรางวัลกลับมา คือทำให้เพื่อนผู้ชายมาล้อแขมหลังจากนั้นแขมก็คือไม่วาดรูปอีกเลยเนาะก็คือยาวมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ว่า ยังขีดๆเขียนๆก็คือชอบเขียนบันทึกไดอารี่อยู่ก็คือชอบมาก แล้วว่าจุดเปลี่ยนมันก็มาอีกเนาะคือแขม เขียนทุกวันเลยนะไดอารี่คือเขียนทุกวัน จุดเปลี่ยนก็คือวันที่แม่เสียแล้วแบบ แม่กลับไปเขียนอีกไม่ได้ เพราะว่าเวลาเขียนไปก็แบบดราม่าเนาะน้ำตาไหลไปอะไรงี้ก็เลยแบบตั้งแต่นั้นมาก็คือไม่ค่อยได้เขียนอีกแล้ว สีที่แขมชอบจะเป็นสีมาเจนต้าจะคล้ายๆสีม่วงกับสีแดงผสมกันเนาะเรียกเป็นสีมาเจนต้าแต่ว่า จะมีสีอย่างอื่นที่แขมชอบก็คือจะเป็นสีเขียว ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนแขมไหมคือเวลาเราเห็นสีเขียวเนาะสีเขียวธรรมชาติหรือว่าสีฟ้าของท้องฟ้า มันจะรู้สึกฟินมีความสุขเนาะคือแบบความสุขที่มาจากธรรมชาติโดยที่แบบไม่ต้องมีเงินซื้ออะปกติถ้ามีเวลาว่างแขมก็คืออาจจะชอบดูหนังเนาะแต่ว่าคือต้องมีเพื่อนดูอะไรอย่างงี้เพราะว่าแขมอะเปิดทีวีไม่เป็นเนาะคือแบบ ที่เมืองนอกหรือว่าที่อังกฤษก็เปิดไม่เป็นแล้วเพราะว่าช่องคือเยอะแยะมากมาย พอกลับไปเมืองไทยอีกคือป๊าดมีช่องอะไรเกิดขึ้นมาเยอะแยะไม่รู้เพราะว่าสมัยที่แขม อยู่เมืองไทยก็คือจะมีแค่ 3 5 7 9 11 แค่นั้น <laughs> พอเดี๋ยวเนี้ยเปิดทีวีเองไม่เป็นเวลาฝรั่งเลิกงานกลับมาถึงจะได้ดูทีวี เพราะว่าเปิดทีวีไม่เป็นนั่นเอง แต่ว่ารายการที่แขมชอบดูก็จะเป็นพวกหนังประมาณว่าไซไฟพวก อวกาศอะไรอย่างงี้แล้วก็พวกหนังประมาณ แฟนตาซีเนาะจะเจ้าหญิงอะไรงี้แขมก็ยังติดเด็กอยู่ ความสามารถพิเศษของแขมคือพิมพ์ดีดโดยที่ไม่ต้องดูแป้นพิมพ์ เพราะว่าในสมัยที่แขมเรียนสมัยปวชเนาะก็คือเขาจะมี วิชาพิมพ์ดีดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วมั้งวิชาพิมพ์ดีด สมัยปวชก็คือต้องเรียนพิมพ์ดีดแม่ก็พิมพ์จนคล่องแล้วก็รับจ้างพิมพ์เนาะคือทำงานด้วยเรียนด้วยนั่นแหละรับจ้างพิมพ์งานให้เพื่อนอะไรอย่างงี้ก็มี <laughs> รายได้มาตลอดสรุปว่าตอนนี้ก็คือพิมพ์คีย์บอร์ดของฝรั่งเนาะที่เป็น Mac เก่าๆอายุ8ปีแล้วก็คือไม่มีคีย์บอร์ดไทยแต่ว่าสามารถพิมพ์ได้เนาะโดยที่ไม่ต้องดูแป้นพิมพ์นั่นเองค่ะหรือว่าขยะแขยงอะไรมากที่สุดเนาะแม่จะกลัวหนอนอะหนอนหรือว่าอะไรที่แบบ ไม่มีกระดูกสันหลังอะคือแบบ งูไม่กลัวนะก็เป็นอะไรไม่รู้คืองูก็ธรรมดาเนาะไม่ได้กลัวแต่ว่าพอเจอหนอนในระยะ1 เมตร2 เมตรคือเห็นแต่ไกลแล้วคือคนอื่นมองไม่เห็นแต่ว่าอันนี้คือเรดาร์จับ <laughs> เรดาร์ดีมากคือเห็นในระยะไกลแล้วแบบวิ่งหนีไปก่อนแล้วเนาะสมัยเด็กเนาะคือขแมร์ขึ้นไปปีนขึ้นไปบนต้นไม้ทีนี้คือตอนจะลงมาเนาะเพื่อนมันก็แกล้งโดยไปเอากิ่งไม้ที่มีหนอนทั้งกิ่งเลยอะมาไว้ตรง ต้นแล้วแบบขแมร์คือลงมาไม่ได้สรุปว่าก็คือต้องกระโดดลงมาจากต้นไม้แล้วแบบ มันเลือดกลบปากคือแบบเล่นกันโหดมากขนาดนั้นเลยสมัยเด็กน้อยเนาะช่วงประถมหรือว่าม.ต้นตัวเองฝันอยากเป็นนางชีเนาะคือแบบ อยากทำอะไรเพื่อตัวเองแบบปลีกวิเวกอะไรอย่างงี้แต่ว่าขแมร์อยากลงเรียนนะแต่ว่าคือไม่รู้ว่าจบพวกจิตวิทยาศาสนาอะไรมาคือแล้วจะหางานที่ไหนทำเนาะคือประมาณ20ปีที่แล้วคนจะยังไม่รู้จักพวก จิตวิทยาหรือว่าศาสนาเหมือนเดี๋ยวนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือถ้าคนจบมาแนวเนี้ยสามารถหางานดีแล้วแบบเงินดีด้วยเนาะแม่ก็คือเสียดายมาจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าถ้าถามว่าความฝันณตอนนี้แม่คือฝันอะไรเนาะก็คือฝันอยากปลูกผักเลี้ยงปลาแล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆมีบริเวณไม่ต้องเยอะมากสามารถ อะไรนะปลูกผักเลี้ยงปลาทำมาหากินโดยที่แบบซื้อเขาน้อยที่สุดนั่นเองการแต่งตัวของแม่ก็จะเป็นอะไรที่แบบง่ายๆสบายๆไม่ค่อยจะตามคนอื่นไม่ว่าแฟชั่นเขาจะไปถึงไหนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือเป็นที่อายุด้วยมากกว่าเพราะว่าในสมัยวัยรุ่นก็คือยังตามเขาอยู่เอาเป็นว่าณตอนนี้คือเน้นสบายๆไว้ก่อนลัคกี้เธอเล่นอยู่ถามว่าเมื่อก่อนแม่ซื้อเสื้อผ้าเยอะไหมก่อนที่มาทำยูทูบแม่ก็คือออกกำลังกายด้วยพอหุ่นดีเราก็อยาก ซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาใส่ตอนนี้น้ำหนักมันขึ้นเอาขึ้นเอาก็เลยแบบก็สบายๆง่ายๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปพบเจอผู้คนด้วยเนาะก็จะอยู่แต่บ้านประมาณนั้นแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมาเจอน้องหมาลัคกี้แม่ชอบสัตว์เลี้ยงอะไรเนาะพี่แม่คือ ชอบโพนี่เนาะเท่าที่ไปดูมาเนาะคือเดี๋ยวแม่ขึ้นคลิปให้เพื่อนๆคลิปที่แม่ไปเที่ยวฟาร์มโพนี่มาคือแบบน่ารักมากแล้วก็ถ้าได้มาเป็นเพื่อน ลัคกี้น่าจะดีเนาะแต่ว่าอย่าง แมวหรืออะไรงี้ก็ธรรมดาเนาะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบขนสัตว์เวลาขนสัตว์ร่วงก็จะไม่ชอบแต่ว่าโพนี่เขาอยู่นอกบ้านได้ก็ไม่มีขนร่วงภายในบ้านเนาะ Lucky หันมาแล้วแม่เป็นคนที่ติดบ้านเนาะคือแม่มีแฟลตในเมืองแล้วก็ เสาร์อาทิตย์มาบ้านนอกอะไรอย่างงี้คือติดบ้านน่ะยังไงก็คิดถึงบ้านแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เช่าบ้านแฟลตในเมืองแล้วถ้ามีบ้านเป็นบ้านนอกจริงๆแบบเนี้ยแม่ก็จะติดตรงนี้เลยคือมันรู้สึกว่าบ้านเนาะบ้านน่ะมันจะอบอุ่นคือคำว่าบ้านเป็นอะไรที่อบอุ่นแล้วก็ไปที่ไหนแล้วแต่เราก็อยากมานอนที่บ้านของเราเนาะอันนี้จะเป็นคำถามที่น้องคนหนึ่งเคยถามมาแล้วแบบถามซ้ำมาบ่อยมากพี่แม่ใส่กางเกงในเบอร์อะไรป๊าดคือแบบแม่จะบอกว่าอันนี้คือความลับเนาะ ความลับที่แบบต้องมาเปิดเผยเพราะว่า 50 facts about me ไงก็เลยรวบรวมมาไว้ในหัวข้อนี้ให้กับเพื่อนๆเลยแม่จะบอกว่าแม่ไม่ใส่กางเกงใน คือไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนแม่ไหมรู้สึกว่ามันจะเข้าง่ามก้นหรือว่าง่ามตูด <laughs> ประมาณนั้นก็เลยแบบมันรู้สึกอึดอัดเนาะแต่ว่า จริงๆอะแม่จะใส่กกนเนาะใส่ลิงแค่ประมาณช่วงที่มีรอบเดือนแค่นั้นหลังจากนั้นแม่จะใส่เป็นบ็อกเซอร์เนาะมันจะสบายๆมันไม่ต้องมีอะไรมารัด <laughs> แม่ชอบอากาศเมืองนอกเป็นอากาศที่หนาวๆคือเวลาอากาศร้อนแล้วเหงื่อออกอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวมันอึดอัดเนาะแม่ก็เลย มาอยู่อังกฤษน่าจะเป็นที่ของเราแล้วล่ะแล้วอีกอย่างคือ ไม่ชอบอาบน้ำเป็นคนที่ไม่ชอบอาบน้ำเนาะคือ จะอาบแค่วันละครั้งแล้วก็ยิ่งเมืองนอกอะไรอย่างงี้ด้วยคือมันไม่มีแดดให้แบบอะไรนะเหนียวตัวแม่ก็บางทีก็2วันก็มีนะอาบน้ำครั้งหนึ่งแม่ไม่คิดว่าเพื่อนๆที่แบบชอบอาบน้ำถ้ามาอยู่เมืองหนาวหรืออะไรเงี้ยไม่คิดว่าเพื่อนๆจะอาบน้ำวันละ2รอบเหมือนตอนที่เราอยู่เมืองไทยเนาะแม่จะชอบเสียงธรรมชาติแล้วก็เสียงฝนตกโอ๊ยเป็นอะไรที่ฟินมากเวลาฝนตกบ้านเรามาจะมีเสียงฝนตกเสียงฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วแบบนอนห่มผ้าฟินมากเพราะว่าในสมัยนั้นสมัยเด็กน้อยก็คือหลังคาบ้านยังเป็นสังกะสีโอ้มันฟินน่ะนอนห่มผ้าอุ่นสบายมากชอบนิสัยของแม่ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนแม่ไหมคือของกินตั้งอยู่ตรงหน้าไม่ได้คือจะกินเหลือไม่ได้ด้วยต้องจัดการให้หมดไม่งั้นจะไม่สบายใจคือแบบไม่รู้ความคิดนี้มันมาจากไหนมันก็กลายเป็นนิสัยพอ คิดแล้วกลายเป็นนิสัยแล้วแบบพอนิสัยมันแก้ยากเนาะนิสัยสันดานอะไรเงี้ยคือแก้ยากไปเลยเนาะการที่แบบต้องจัดการของกินที่อยู่ตรงหน้าแม่ก็เลยแบบกลมเอากลมเอาได้ประมาณนี้เลยเป็นคนสมัยโบราณที่ติดกินข้าวเนาะคือกิน ขนมปังอะไรเงี้ยมันไม่อยู่ท้องทีนี้เวลากินข้าวกินอะไรเงี้ยคือกับข้าวแค่อย่างเดียวเราก็พอแล้วล่ะแต่ว่ามันต้องมีรสชาตินิดนึงคือจืดๆไม่โอมันต้องมีพวกน้ำพริกหรืออะไรเงี้ยคือแค่กะปิอะไรเงี้ยแม่ก็คืออยู่ได้แล้วคือกินง่ายอยู่นะแต่ว่าพอมาอยู่เมืองนอกเนาะคือของพวกเนี้ยอาหารไทยอะไรเงี้ยมันหายากนะเวลาแขมรมาบ้านนอกอะไรงี้แล้วไม่ได้เตรียมของกินมาแล้วแบบมามีให้ถามว่ากินขนมปังอะไรงี้ไหมแขมรคือแบบโอ๊ยคิดถึงข้าวมากอยากร้องไห้เพื่อนๆเห็นแขมรสูง155หนัก60หรือว่า59อะไรงี้เพื่อนๆอาจจะ คิดว่าเท้าของแขมรเล็กแต่จริงๆไม่ใช่นะแขมรใส่รองเท้าเบอร์40เบอร์40คือใหญ่มากเลยนะแล้วแบบเบอร์รองเท้าขนาดเนี้ยหาที่เมืองไทยหายากมากแล้วแบบเวลาใครจะบริจาครองเท้า <chuckles> ฝรั่งมาเวลาใครเขาอยากโละรองเท้าบริจาคให้เราอะเราใส่ไม่ได้อะเท้ามันใหญ่เกินสาเหตุของเท้าใหญ่เนาะแขมรจำได้ว่าสมัยเด็กน้อยอะเริ่มมีรองเท้าให้ใส่ตอนประมาณป.3 คือก่อนหน้าโน้นอะเดินเท้าเปล่ามาตลอดคือไม่ได้เป็นแค่แขมรคนเดียวเพราะว่าเด็กๆบ้านอื่นเนาะเพื่อนๆรุ่นเดียวกันเป็นกันหมดเราไม่ได้มีรองเท้ามาตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กน้อยนั่นเองแล้วก็แขมรจะเป็นคนชอบเดินไป เก็บเห็ดเนาะ สมัยเรียนก็คือเดินไปเก็บเห็ดที่ป่าเนาะใช้เวลาเดินหลายกิโลเนาะชอบเดินมากอะก็เลยติดเป็นนิสัยมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าอย่างวันหยุดถามว่าวันหยุดแขมรทำอะไรเนาะอย่างวันหยุดตอนที่แขมร จะมาอยู่กับฝรั่งวันหยุดของแขมรคือออกไปเดินเดินทั้งวันอยู่นั่นแหละแล้วแบบฟินมากคือบรรยากาศที่เมืองนอกอุ้ยมันมีแต่วิวสวยๆอากาศดีมันไม่ได้ร้อนมากแล้วแบบ เดินดูวิวดอกไม้ดูภูเขาเดินทั้งวันอยู่นั่นแหละสรุปว่าแขมรฟินมากกับบรรยากาศที่เมืองนอกเนาะอยากให้เพื่อนๆมาเห็นคนที่ชอบเรียนรู้จากการฟังมากกว่าการอ่านเนาะเวลาฝรั่งรัวภาษาอังกฤษมาเยอะๆแขมรอะนิสัยไม่ดีเนาะอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างคือไม่ชอบฟังอะคือแบบคือฟังได้นิดเดียวก็จะเบื่อแล้ว นิสัยไม่ดีแต่เพราะว่า เวลาเราอยากเก่งภาษาอังกฤษเนาะถ้าเขารัวมาเยอะๆเราก็ควรที่จะฟังเขาเราจะได้พัฒนาภาษาอังกฤษไปด้วยนั่นเองอย่างเพื่อนๆหรือว่าน้องๆถามแขมรมาว่าแขมรทำไมแขมรเก่งภาษาอังกฤษแขมรจะบอกว่าภาษาอังกฤษของแขมรย่ำแย่มากเลยนะแล้วแขมรจะบอกว่า ภาษาอังกฤษของแขมรอยู่ในระดับ เบื้องต้นเนาะคือ เวลาที่จะเอาไปประกอบประโยคเพื่อพูดอะไม่ถูกหลัก grammar หรืออะไรเลยแต่ภาษาอังกฤษของแขมรจะเป็นภาษาเอาตัวรอดได้คือเราชอบที่จะฟังชอบที่จะเรียนรู้จากหนังอะไรงี้คือพยายามจำเขาเอามาพูดต่ออีกทีของการพัฒนาภาษาอังกฤษเนาะคือถ้าเราสมมุติแขมร ได้เจอแค่ฝรั่งแล้วก็คือจะคุ้นเคยกับสำเนียงของฝรั่งคนเดียวแค่นั้น แต่ว่าถ้าไม่ได้ออกไปพบเจอใครเลย เราจะไม่คุ้นสำเนียงของเขาเนาะก็การได้ไปพบเจอผู้คนหลากหลาย มันจะทำให้เราได้เรียนรู้ accent หรือว่าสำเนียงของแต่ละคนก็จะทำให้ภาษาอังกฤษของเราหรือว่าของเพื่อนๆพัฒนาได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะแม่เป็นคนที่ใช้เงินเปลืองไปกับการซื้อของกินเนาะถ้าเพื่อนๆสังเกตแม่ก็คือจะไม่ค่อยได้ซื้อพวกของแบรนด์เนมอะไรมากมาย เพราะว่าอย่างของแบรนด์เนมเวลาเราซื้อมา เราจะใช้ได้นานเนาะก็คือส่วนใหญ่จะเปลืองไปแค่กับ ของกินเท่านั้น แล้วก็ของกินที่แม่ซื้อมาคือเราซื้อมาทำคลิปทำคลิปเสร็จเราก็ต้องกินส่วนใหญ่ก็คือต้องกินไม่ค่อยได้ทิ้ง อันนั้นก็เลยกลายเป็นน้ำหนักขึ้นมาเกือบ10 โลนั่นเองค่ะ แม่ติดนิสัยกินไวเนาะเวลาไปนั่งกินกับฝรั่งอะไรอย่างงี้ทำให้แม่เหมือนกับว่าเป็นคนไม่เรียบร้อยไปเลยแต่จริงๆอะแม่ก็เรียบร้อยในระดับหนึ่งนะแต่ว่าฝรั่งเขาเรียบร้อยกว่าแค่นั้นเองแม่ติดนิสัยกินไวกินเร็วเพราะว่าแม่ทำงานอยู่ในครัวมาตลอดถ้าเพื่อนๆหรือคนไหนที่เคยทำงานในครัวมาก่อนจะรู้ว่าคนทำงานในครัวจะไม่มีเวลารีแลกซ์หรือว่าเวลานั่งกินเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกับว่าพักครึ่งชั่วโมงนั่งกินข้าวสบายไม่มีอ่ะคือหิวเมื่อไหร่เราก็หยิบเข้าปากเมื่อนั้นแล้วก็แม่เคยไปประเทศไหนมาบ้างเนาะแม่เคยไปญี่ปุ่นเอยเยอรมัน กัมพูชาเพราะว่า <laughs> แถวบ้านติดกัมพูชานั่นเองแล้วก็มาอังกฤษเนาะอย่างแม่ไปญี่ปุ่นกับเยอรมันอันนั้นก็คือบริษัทเขาจ่ายให้แล้วก็กัมพูชาติดบ้านก็เลยได้ไปครั้งหรือ2ครั้งนี่แหละค่ะแล้วก็มาอยู่อังกฤษยาวเลยก็แม่อยู่อังกฤษมาเนาะ7ปีย่าง8ปีแล้วนะคะคือแป๊บๆเดียวเนาะแม่มาทำงานที่อังกฤษได้ยังไงเนาะถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปเก่าๆของแม่ก็คือจะรู้ว่าแม่มาอังกฤษด้วยวีซ่านักเรียนนะคะแล้วก็เปลี่ยนจากวีซ่านักเรียนเป็นวีซ่าแต่งงานณตอนนี้แม่ก็คือเป็นคน2สัญชาติเนาะนอกจากสัญชาตินอกจากกัมพูชาไม่ใช่ แม่เป็นคนไทยสุรินทร์แต่ไม่ใช่สัญชาติกัมพูชาสรุปว่าแม่ก็คือ สัญชาติไทยแล้วก็สัญชาติอังกฤษก็คือมีพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนั่นเองฝรั่งขแมรชื่ออะไรเนาะฝรั่งขแมรชื่อไมเคิลนั่นเองเนาะไมเคิลอายุเท่าไหร่แล้วไมเคิลอายุประมาณ46ปีนั่นเองค่ะแล้วก็รู้จักกันได้ยังไงถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูคลิปของขแมรก็คือจะรู้ว่าขแมรกับฝรั่งรู้จักกันในเว็บไซต์ซูกเนาะซูกเป็นเว็บไซต์หาคู่นั่นเองค่ะแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยใส่เครื่องประดับหรืออะไรอย่างนี้เลยถ้าเพื่อนๆสังเกตเนาะเนี่ยค่ะไม่มีเลยไม่มีเลยคือถึงมีก็จะถอดเก็บไว้คือไม่รู้เป็นอะไรเนาะแล้วอีกอย่างอย่างตุ้มหูหรืออะไรเงี้ยคือแม่เห็นคนอื่นใส่ก็สวยดีนะก็ชอบนะแต่ว่าตัวเองไม่ชอบใส่มันจะรู้สึกสมัยเด็กคือ แม่พาไปเจาะหูแล้วเขาซื้อตุ้มหู ก็จะเป็นตุ้มหู ทองปลอมเนาะเวลามาใส่แล้วมันจะขึ้นหนองอะไรเงี้ยก็เลยเข็ด ก็มีรูอยู่นะตอนเนี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ตุ้มหูเนี่ยค่ะ แม่เป็นคนไม่ชอบแต่งหน้าเลยเนาะแล้วก็อย่างคลิปไปเก็บสตรอเบอรี่น้องๆแซวกันมาเยอะมากแบบปลิ้งเกาะที่คิ้วอะไรอย่างงี้ก็ให้อภัยกันแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ได้ฝึกแต่งหน้ามาเลยแล้วถึงตอนนี้ก็ยังไม่แต่งหน้าอยู่คิ้วก็ไม่มีเนาะเพื่อนถามมาว่าพี่แขมรทำยูทูบมานานหรือยังแขมรก็คือทำยูทูบมาได้ปีนิดๆเองเนาะแล้วก็แขมร ทำยูทูบในช่วง นานมาแล้วเนาะคือมันก็ถือว่ายังยากอยู่นะแขมรเริ่มเปิดสร้างรายได้ประมาณ 6 เดือนให้หลังจากที่เริ่มต้นทำ YouTube เนาะก็ประมาณกลางปีที่แล้วนั่นเองแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ของแขมรที่เพื่อนๆถามมาเนาะแม่ก็คือได้แรงบันดาลใจจากครูอ้อยครูอ้อยพูดถึงคุณครูแม่อายเนาะสมัยที่แขมรไปโรงเรียนกับครูอ้อยประมาณ 3-4 ปีที่แล้วครูอ้อยก็จะพูดถึงแม่อายประสบความสำเร็จด้าน YouTube อย่างนั้นอย่างนี้ แม่ก็แบบฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนประมาณปีที่แล้วแม่ก็คือจุดเปลี่ยนเนาะกลับจากเมืองไทยแล้วร้านอาหารไทยที่แม่ทำอยู่เขาขายให้เจ้าอื่นไปแล้วแม่ก็เลยมองหาอาชีพใหม่นั่นเองก็เลยได้ลองมาเริ่มต้นทำ YouTube นั่นเองค่ะ 50 ข้อผ่านไปสำหรับ 50 Facts about me เนาะถ้าแม่ตกหล่นคำถามของใครสามารถคอมเมนต์ถามมาได้แล้วก็แม่ก็คือจะตอบคำถามให้นั่นเองถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพบกับแม่อีกทีคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะบาย